สวัสดีค่ะ วลัยพันธ์ ฉันมิตรกุล ซี อี โอ และ Founder ของ ZeekDoc และนี่คือ INNOwisdom by NIA ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ คนไข้ที่มีอาการของโรคที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ หลายครั้งคนไข้ค่ะ อาจจะต้องไปหาคุณหมอหลายครั้งหลายที่นะคะ หลายสถานพยาบาล แต่ว่าอาการเนี่ยไม่ดีขึ้นนะคะ เลยทำให้คนไข้เหมือนไม่หายสักทีนึง เนื่องจากว่าเขาอาจจะยังไม่เจอคุณหมอเฉพาะทางที่ตรงกับโรคที่เขาเป็นค่ะ ZeekDoc คือแพลตฟอร์มที่ช่วยให้คนไข้สามารถค้นหาแพทย์เฉพาะทางที่อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็นัดหมายออนไลน์ได้ค่ะ โดย ZeekDoc ค่ะ มาจากคำว่า Seek ที่แปลว่าค้นหานะคะ แต่เราใช้ตัว Z ให้มันดูวัยรุ่นและทันสมัยมากขึ้น ส่วนคำว่า Doc ค่ะ ย่อมาจาก Doctor ค่ะ พอมารวมกันแล้วนะคะ ZeekDoc ก็เลยแปลว่าค้นหาคุณหมอค่ะ โดยแพลตฟอร์มของ ZeekDoc นะคะ จะมีจุดเด่นคือว่าคนไข้สามารถค้นหาแพทย์เฉพาะทาง และยังสามารถเจาะลึกถึงระดับอนุสาขาได้ค่ะ และยังสามารถนัดหมายคุณหมอที่อยู่ใกล้บ้านและเวลาที่คนไข้สะดวกได้ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เวลาที่คนไข้อะค่ะ ต้องการที่จะหาคุณหมอเฉพาะทางสักท่านหนึ่งนะคะ คนไข้ก็จะ search ผ่านฟอรัมต่างๆ อาจจะใช้เวลาในการอ่านกระทู้ต่างๆ มากมายเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งโพสต์ถามเพื่อนบน Facebook นะคะ แล้วก็รอเพื่อนๆมาตอบนะคะ กว่าเราจะได้คำตอบเนี่ยค่ะ จะใช้เวลาเป็นวันนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ใช่คุณหมอที่ตรงกับสาขาที่เราเป็น เพราะว่าบางทีเพื่อนที่เขาเป็นนะคะ อาจจะเป็นโรคที่ไม่ตรงกับโรคที่เราเป็นซะทีเดียวนะคะ หรือคนละอนุสาขากัน ก็เลยเป็นที่มาค่ะ ให้เรามีแพลตฟอร์มที่ชื่อ ZeekDoc นะคะ ในการช่วยคนไข้ที่มีโรคที่มันค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แล้วต้องการหาคุณหมอเฉพาะทางที่ตรงกับโรคค่ะ ได้เจอคุณหมอที่อยู่ใกล้บ้าน ได้รับการนัดหมายอย่างสะดวกนะคะ เพื่อเจอคุณหมอที่สะดวกและก็รวดเร็วที่สุดค่ะ ด้วย สาม step ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือคนไข้สามารถที่จะค้นหาสาขาเฉพาะทางที่ต้องการเข้าพบนะคะ และสามารถเลือกระดับอนุสาขา ระดับความยากที่คุณหมอเชี่ยวชาญนะคะได้ด้วยรวมถึง step ที่สามนะคะ คือคนไข้สามารถที่จะเลือกวันและเวลาที่สะดวกในการเข้าพบแพทย์ได้เลยค่ะ เราก็ได้เริ่มต้นในการหาทีมงาน หาโปรแกรมเมอร์จากอีเวนท์ที่ชื่อ Hackathon นะคะ ในการให้เขาช่วย develop แพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาในช่วง สาม ปีแรกค่ะ พอเรา develop เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้มีการ recruit โรงพยาบาลที่อยากจะมาเข้าร่วมนะคะ โดยการเข้าไปประสานติดต่อกับทางฝ่าย Marketing ของโรงพยาบาลเอกชนก่อนนะคะ เพื่อที่จะดึงคุณหมอเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มค่ะ หลังจาก ZeekDoc นะคะ มีแพลตฟอร์มที่ช่วย matching ระหว่างแพทย์แล้วก็คนไข้นะคะ เราก็มีแพลตฟอร์มที่ช่วยรองรับนัดหมายออนไลน์ให้กับทางฝั่งเจ้าของคลินิกนะคะหลังจากนั้นเรามี pain point ใหม่ค่ะ ที่ทางคลินิก request เข้ามานะคะ คือคลินิกอยากจะได้เว็บไซต์ที่ช่วยรองรับในการให้ข้อมูลบริการ service ต่างๆ แล้วก็ช่วยรับนัดหมายออนไลน์ได้นะคะ เราก็เลยพยายามที่จะตีโจทย์ค่ะว่าเว็บไซต์ที่ควรจะมีให้กับทางคนไข้ของคลินิกค่ะ ควรจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เราไม่อยากให้เว็บไซต์เนี้ยมีแค่ข้อมูลเฉยๆนะคะ ว่าคลินิกให้บริการอะไรบ้าง แต่หลักๆแล้วค่ะ เว็บไซต์เนี้ยควรจะช่วยคลินิกมีคนไข้นัดหมายสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในวิกฤตก็มีโอกาสค่ะ จากเมื่อก่อนนี้ค่ะ เจ้าของคลินิกหลายแห่ง ค่อนข้างสงสัยว่าจะมีคนใช้ระบบหรือเทคโนโลยีต่างๆมากน้อยแค่ไหน หลังจากมีวิกฤตทางโรคระบาดเกิดขึ้น พฤติกรรมคนไข้เปลี่ยนไปมากนะคะ ทำให้เจ้าของคลินิกหลายแห่งค่ะ ก็ได้มีการรุกเข้ามาใช้ตัวแพลตฟอร์มหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการใช้บริการเสริมการให้บริการกับทางฝั่งคนไข้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ZeekDoc ค่ะจะช่วยให้การบริหารจัดการจำนวนคนไข้ในคลินิกนะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ คนไข้จะได้ไม่มาและเสียเที่ยวนะคะ หรือว่ามาพร้อมกันในวันที่คนไข้แน่นนะคะ เราอาจจะต้องรอคิวนาน รวมถึงฝั่งคุณหมอเจ้าของคลินิกเองค่ะ ก็อาจจะต้องตรวจคนไข้ปริมาณมากในบางวันนะคะ แล้วก็บางวันเนี่ยอาจจะมีคนไข้น้อยนะคะ โดยที่เราสามารถที่จะช่วยในการกระจายคิวนัดได้โดยใช้ระบบนัดหมายค่ะ เพื่อให้คนไข้มาในสล็อตเวลาที่ยังมีคิวว่างนะคะ คนไข้ไม่ต้องรอคิวนาน คุณหมอก็ตรวจอย่างสบายด้วยค่ะในส่วนของเว็บไซต์นะคะ ที่เราออกแบบให้กับทางคลินิกต่างๆนะคะ เราก็ได้มีการวัดผลยอดผู้เข้าใช้งานด้วยค่ะ ในปีแรกเนี่ยค่ะ บางคลินิกจะมียอดผู้ใช้งานประมาณสัก สองหมื่น รายนะคะ ในปีถัดไปค่ะ พบว่ามีการเติบโตขึ้นของฝั่งผู้ใช้งานเว็บไซต์ของคลินิกเองเป็น เจ็ดหมื่น นะคะ และในปีที่สามเนี่ยค่ะ บางแห่งก็มีสูงถึง สามแสน รายเลยค่ะ ซึ่งในตัวนี้ค่ะจะช่วยให้คลินิกเนี่ยมีคนไข้ใหม่ๆรู้จัก แล้วก็มาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีค่ะ ใน next step ถัดไปนะคะ หวังว่า ZeekDoc ค่ะจะสามารถ cover ไปยังจังหวัดต่างๆ ทั้งประเทศไทยได้นะคะ เพื่อให้คนไข้ค่ะจะได้รับการรักษากับคุณหมอที่จบอนุสาขาเฉพาะทางนะคะ ที่ยากๆแล้วก็ซับซ้อน ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเมืองเล็กเมืองรองนะคะ คนไข้จะได้ไม่ต้องเดินทางไปยังหัวเมืองใหญ่ กทมเชียงใหม่หรือสงขลาตลอดนะคะ และในขณะเดียวกันค่ะ คุณหมอเนี่ยค่ะ ที่เชี่ยวชาญโรคยากๆ อาจจะไปเปิดคลินิกยังจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อเรามีแพลตฟอร์มที่มีฐานคนไข้อะค่ะ มากเพียงพอที่ทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถเป็นที่รู้จักได้นะคะ เราก็จะมีฐานคนไข้ให้ทางคลินิกอย่างสม่ำเสมอค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ เราก็จะสามารถที่จะทำให้การเข้าถึงการรักษาของคนไข้เป็นไปอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่หรือเมืองรองค่ะ ค่ะ หลังจากที่ ZeekDoc นะคะ ได้ดำเนินการมาถึงเข้าสู่ปีที่ เจ็ด นะคะ เราก็มี learning curve แล้วก็ lesson learn มากมายนะคะ มีจุดหนึ่งที่อยากจะฝากบอกไปถึงคนทำนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราเริ่มทำ product อะค่ะ แรกๆเราอาจจะเริ่มต้นจาก pain point ที่ใกล้ตัวเรานะคะ หรือ pain point ที่คนในครอบครัวเราประสบพบเจอนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ เราอาจจะต้องดูอีกทีนึงว่ากลุ่มลูกค้าที่ในอนาคตจะสร้างรายได้ให้กับเราอะค่ะ เป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไปนะคะ หรือเป็น customer นะคะ หรือเป็นกลุ่มฝั่งองค์กรนะคะ หรือเรียกว่า บี ทู ซี หรือ บี ทู บี จากการที่ฟ้าได้ run product มาแล้วค่ะ เราก็พบว่ากลุ่มลูกค้า บี ทู บี เนี่ย จะช่วยให้ทางองค์กรนะคะ สามารถเติบโตได้เร็วกว่านะคะ และยังประหยัด budget ในการทำการตลาดมากกว่า สามารถที่จะทำให้การใช้งานเนี่ยค่ะ มีการใช้งานอย่างสม่ำเสมอมากกว่า แล้วพอเรามี revenue เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เราสามารถเอา Budget ก้อนนั้นเนี่ยไปพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือ Product ใหม่ๆ ทำให้เราสามารถโตได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เราก็พบว่าพลิกง่ายๆแค่ไม่กี่คลิกนะคะ ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ